เอาล่ะพูดมาสารภาพฉันไม่มีความอดทนพอแล้ว
พี่รองสมุนจะขาดแล้วนะเฮ้ย ผมบอกก็ได้ เรื่องของเรื่องอ่ะเพราะอาเหลียงอ่ะไปไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งเข้าอ่ะแต่ว่าไม่กล้าพูด
ทุกเช้าก็เลยชวนพี่สามไปเที่ยวแจกยาข้างนอกพลุบพลุบเพลเพลให้เขาเห็นเผื่อจะเกิดความสนใจบ้างพี่ก็รู้ว่าน้องคนนี้เฮ้ย เป็นโรคขี้อาย
แล้วทำไมกลับมาในสภาพตัวเหม็นนะใช้น้ำหอมอะไร
เมื่อวานได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะชวนเพื่อนไปเที่ยววัดเจ้าแม่กวนอิม แล้วเขาเองก็เลยชวนผมให้ไปแกล้งเจอเขาอีกอะ ขอทางหน่อยขอทางหน่อยจะไปแจกยาครับ
ดี
พี่สามผมว่าเขาผู้หญิงน่ารักมากเลยนะ
นั่นแน่
ที่ไหนได้ยังไม่ทันขาดคำก็ได้ยินเสียงโครมเข้าเลย
เฮ้ยทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
นั่นสิทำไมถึงมีเสียงโครมได้
ใช่
เฮ้ยนี่ฟังนะพระเจ้าเหลียง ไม่ดูตามม้าตาเรือพุ่งลงไปในบ่อเคลอะเลย
นี่นี่นี่บอกเธอแถวนั้นนะนะสูงพอๆกับตัวฉันด้วยซ้ำแล้วอาเหลียงก็ตัวเตี้ยมิจมหัวมิดอากาศไม่มีแล้วเนี่ยโอ้
งั้นเสียงโครมก็แปลว่าของดีกระจุยกระจายหมดเลยเนี่ยใช่หรือเปล่า
กระจายสิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้
อ่า
โอ้ นางเหลียงที่น่าสงสารยอมตายเพื่อความรักช่างน่าตื้นตันซะเหลือเกิน
เรียนแบบได้ดี
โอ้ยน้องฉันแต่ละคน
เย็นนี้ไม่ต้องทำอาหารเผื่อเขาแล้วนะเพราะกินอิ่มกินบอกเคลอะจนอิ่มเลย
นี่ก็แซว
ใช่โอ้ยเอาหอยังฮะ
มาแล้ว
อุ้ย ไว้ตัวเหม็นแล้วเหม็นแล้วเหม็นเหม็น
เข้ามานะ
พี่นั่นแหละเหม็นที่สุดทุกคนเหม็นกันหมดเลยผมตัวหอมมากแต่หัวจนเท้าหน้ามือหลังมือทั่วรูขุมขนหอมฟุ้งไปหมดเลยไม่เชื่อมาดมดูได้เลย
เชอะไม่จริง
ไหนไหนไหน
ไหนมีได้ดมด้วยเหรอพิสูจน์กลิ่น
หอมจริงนะเนี่ย
เออ
เอ้ย
ก็แปลว่าไม่ได้
ว้ายตายแล้ว ฮะ ฮะ เย้ย
นี่ เราพอหรือยัง เส้นตื้นแบบนี้เดี๋ยวก็ช็อกตายหรอกโธ่
อีตาบ้าเลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอีกเล่า
อะไรของฉัน
อย่าวน
ต้องเก็บเงินหลายเดือนถึงจะซื้อได้ตัวเองยังไม่อยากจะใช้แกไปฉีดหมดเลย
นี่นี่เอาเอาพอแล้วพอที
ฆ่าแกซะไม่งั้นฉันไม่ขอ
นี่
นี่ใจเย็น
นี่นี่อย่าเล่นแรงนี่มาอย่าเตะเรื่องอะไรโทรทำไงเราเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะ
จะพูดอีกไหม
พอแล้ว
เออ นี่ไปเราไปตกดูบ้างเล่ามันเหม็นนะแค่ยืมน้ำหอมมาฉีดเล่นหน่อยไปเลยไปเล่าทำไมต้องดูด้วยอ่ะอย่างมากก็ชดใช้ก็ได้ไม่เท่าไรเราจะบอกมาสิ
พอแล้ว
แค่เลื่อยเล็กน้อยอ่ะ
ก็ได้ยอมจ่ายให้ใช่ไหมสามสิบเหรียญเอามาเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้แค่นี้เองกระจอกก็เอาไปสิ
น้อยนี่จะหลอกฉันอีกถ้าไม่ใช้น้ำหอมมาเนี่ยเราไม่ต้องเป็นพี่น้องกันอีกเลย